ฮะ เดินไปตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวตก
มาที่อะไรที่อะไรนี่
ไม่จะไปถ่ายตรงน้อง สบายจัง อายา เออตรงนี้ปลอดภัยสุดๆเลย ไม่ต้องแบบไม่ต้องห่วงมากไม่ต้องมองหาเนาะ
เป็นตรงอื่นคนโตยังไม่กล้าเล่นเลยกลัว
ใช่แล้วเราก็เหนื่อยกับการมองไงคนมันเยอะ
ให้เขาหูน่ะ